สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ฉัตรออโต้ซาลอนครับผม วันนี้เรามาพบกับเจ้า Triumph Bonneville New Clutch ครับ วันนี้ผมมา แทนพี่ฉัตรจำเป็นนิดนึงเนื่องจากพี่ฉัตรนะครับ เต็มกราฟอยู่ทางด้านข้าง ครับผมยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวรถใกล้ๆกันครับ ครับกับเจ้า Triumph นะครับ จะมีของอัปเกรดที่ติดรถมาคือครับหนึ่งอย่างเลยก็คือ กระจกไฟแฮนด์ที่เป็นในส่วนของด้านบน ชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็น แฮนด์ครับเป็นแฮนด์แต่ง ของใหม่เช่นกัน แล้วก็ชุดนี่ครับ มือเบรกมือคลัตช์อัปเกรดใหม่ อีกชิ้นครับทางด้านหน้าจะเป็นไฟหน้า Marshall ครับผม แล้วว่าด้วยเรื่องยางครับยางจะเป็น Pirelli Scorpion ใหม่ๆเลย โดนพื้นถนนน่าจะ น่าจะไม่ถึง ร้อยกิโลได้มั้งครับยางยังสดอยู่เลยครับ แล้วก็ทางด้านข้าง ด้านข้างจะมีเป็นตัวกันล้มครับ กันล้มนี่ก็ยังใหม่อยู่เลยครับรอยน็อตนี่เหมือนยังไม่ได้ถูกแกะเลยฮะ เหมือนแค่แค่ใส่ไปเฉยๆ เครื่องนี่ยังใสๆเลยฮะเครื่องใสๆไม่มีตะกันไม่มีคราบเกลือเลยใสมาก แล้วก็ทางด้านข้างครับด้านข้างจะมี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ฉัตร ที่เสียบกระเป๋าอ่ะครับพี่ฉัตรว่าที่เสียบกระเป๋าก็เป็นที่เสียบกระเป๋าก็ได้ครับ <laughs> เสียบกระเป๋าแล้วก็มีพวกมันด้วยเป็นท้ายสั้น แต่ที่ขาดไม่ได้เลยฮะก็จะเป็นตัว โซ่สเตอร์ ยังใหม่สดอยู่เลยครับไม่มีคราบ เกลือหรือว่าไม่มีคราบสนิมสักข้อเดียว ทุกอย่างดูสดใหม่ โช้คหลังครับจะเป็นโช้ค วาย เอส เอส ถูกเพิ่มแต่งเข้ามาครับผม ทั้งหลังและก็ทางด้านหน้าด้านหน้าจะเป็นอัปเกรดไส้เป็น วาย เอส เอส เหมือนกัน เรามาดูสีรถกันครับ สีรถนี่ฉ่ำมาก สังเกตดูได้เลยครับ เงาแบบ ฉ่ำเลย เท่าที่ผมสังเกตดูฮะจะมีตำหนิแค่ แค่ที่เดียวเลยคือที่มองเห็นคือเนี่ยครับรอย น่าจะเป็นรอยขนแมวบางๆเล็กๆตรงนี้จุดเดียว อ๋อผมลืมไปอีกจุดหนึ่งครับมีฝาถัง ฝาถังน้ำมันแต่ง อีกหนึ่งชิ้น เราไปดูที่เรือนไมล์ครับเรามาดูไมล์กันว่าคันนี้วิ่งไปเท่าไหร่แล้ว ไมล์แค่ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆเองครับ สองหนึ่งศูนย์หกสอง ไมล์น้อยมาก เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันอีกรอบครับ เสียงแน่นๆเลยครับ ออกเป็นลูกๆ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงรอบกันครับ โอเคครับ ถ้าสนใจตัวรถนะครับสามารถเข้ามาชมกันได้ที่ฉัตรออโต้ซาลอนซึ่งที่ร้านนะครับมีรถอีกมากมายหลายรุ่นครับ เรามาดูรถกันที่ด้านหน้าครับ รถที่ร้านครับจะมีทั้งมือหนึ่งและมือสองให้ลูกค้าได้ให้เข้ามาชมกันร้านจะตั้งอยู่ที่งามวงวานสามสิบ ติดถนนใหญ่ครับ รถทุกคันผ่านการดูแลโดยช่างเบนซ์ซึ่งถ้าลูกค้าเข้ามาสามารถไปที่ งามวงวานซอยสามสิบและอ้อมที่ด้านหลังเลยจะเจอช่าง service อยู่หนึ่งท่านชื่อช่างเบนซ์ครับผม
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฉัตรออโต้ซาลอนด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปคันต่อไป สวัสดีครับ